ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนแนวหน้าเปิดพิกัดฐานทหารเขมรใต้ผาหมออีแดงส่งสัญญาณบินรบหย่อนไข่แฉฮุนเซนกลัวจีนบุกรีบส่งบุคคลสำคัญจากกรณีมีการจับกุมตัวนายทุนเทาคนสำคัญเพื่อส่งให้ประเทศจีนท่ามกลางข้อสงสัยถึงสาเหตุที่แท้จริงของกัมพูชาซึ่งก็มีข้อมูลออกมาถึงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ขณะที่กองทัพไทยมีการเปิดเผยพิกัดฐานใต้ผาหมออีแดงอย่างชัดเจนหากมีการปะทะรอบที่สาม ทางนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบก็พบความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกดิเรกบงการหัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับนายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะสาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมด้วยคณะผู้แทนจากกรมสอบสวนคดีอาญากรมความร่วมมือระหว่างประเทศกองสอบสวนอาชญากรรมโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตกระทรวงความมั่นคงสาธารณะจีนและจากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเพื่อหารือประเด็นสถานการณ์ความมั่นคงและการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในระหว่างการหารือพลเอกดิเรกบงการกล่าวว่าปัจจุบันมีข้อมูลว่ากลุ่มสแกมเมอร์ที่ถูกปราบปรามอาจหลบหนีไปยังพื้นที่อื่นและอาจจะใช้ไทยเป็นเส้นทางผ่านไปยังประเทศที่สามโดยใช้การแฝงตัวเข้ามาในลักษณะนักท่องเที่ยวหรือนักลงทุนส่งผลให้การคัดกรองของเจ้าหน้าที่เป็นไปได้ยากรวมถึงการดำเนินการของกองทัพบกที่รับผิดชอบดูแลความมั่นคงตามแนวชายแดนต้องอาศัยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในการคัดกรองและระบุตัวตนผู้ต้องสงสัยรวมกับสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งหากได้รับการสนับสนุนข้อมูลข่าวสารหรือเบาะแสของขบวนการสแกมเมอร์จากสาธารณรัฐประชาชนจีนก็จะสามารถแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องล่วงหน้าและทำให้การสกัดจับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพล่าสุดวันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือว่าสรพได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดความยากจนของกัมพูชากับการมีเงินมหาศาลของเฉินจื้อเจ้าของปรินกรุ๊ปซึ่งสนิทสนมกับฮุนเซนและใช้เงินสีเทาช่วยเหลือทุกผู้คนในกลุ่มนายฮุนเซนรวมถึงกองกำลัง บี เอช คิว ด้วยการเอาตัวรอดทำให้กัมพูชาต้องเสียสละมิตรรักให้กับจีนและแลกกับความอยู่รอดของตัวเองโดยเสียสละนายเฉินจื้อด้วยการถอนสัญชาติกัมพูชาแล้วส่งตัวให้จีนทันทีตอนเจรจายุติการรบระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นจีนมอบเงินให้กัมพูชาเพื่อมนุษยธรรมไปแล้ว ยี่สิบ ล้านหยวนหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทก่อนที่จะมีการส่งตัวนายเฉินจื้อกัมพูชาก็ได้รับเงินจากจีนอีกประมาณ สี่แสน เหรียญสหรัฐเพื่อสนับสนุนหน่วยกำจัดทุ่นระเบิด เหตุการณ์นี้ก็แค่อยากจะบอกว่าฮุนเซนนั้นคบไม่ได้จริงๆ ทำนองเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ส่วนนายเฉินจื้อจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับนักการเมืองไทยคนไหนก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับ ซึ่งพอดีกับทางรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่ามีนักการเมืองไทยเกี่ยวข้องกับกลุ่มสแกมเมอร์อีกประมาณ สิบ คน งานนี้สนุกแน่ครับ อย่างไรก็ตามเมื่อโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยบางข้อความมีการสอบถามถึงเหตุผลทำให้อดีตขุนพลการข่าวได้มีการออกมาตอบคอมเมนต์ด้วยตนเองเช่น และกับอะไร พลโทนันทเดชค่ะได้มีการเข้าไปตอบว่าเงินช่วยจีนกับการไม่บุกเข้าไปเอาตัวมาครับ นอกจากนี้ค่ะยังมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญจากเพจของ Army Military Force ค่ะได้มีการโพสต์คลิปพิกัดฐานใหญ่จุดยุทธศาสตร์กัมพูชา ซึ่งมีข้อความสั้นๆแต่เครื่องบินรบไทยพร้อมหย่อนไข่ว่าส่องดูฐานทหารกัมพูชาบริเวณข้างล่างใต้ผาหมออีแดง
อืม ขนอะไรมาเนาะเหม็น ครับ น่าจะยังมีคนรอดนะครับ เป็นวนแล้วเป็นวนแล้ว เป็นสระน้ำนะครับ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า